สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งกับช่อง fun volleyball นะครับ คลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดูตารางแข่งหรือว่าโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงลีกตุรกี 2022-23 ในปีนี้นะครับ ในฤดูกาลนี้นั่นเอง ที่สาวไทยเราอย่างบุ๋มบิ๋มและก็เพียวอัศรพรคงยศไปร่วมเล่นกันนะครับ โดยในนัดต่อไปก็จะเป็นในนัดที่ 6 แล้วเนาะ โดยไม่ให้รอช้านะ เรามาดูโปรแกรมการแข่งขันในนัดที่ 6 นัดนี้กันเลยดีกว่าครับ จะเป็นตามนี้เลย คู่แรกนะครับในวันที่ 19 พฤศจิกายนเวลา 18 นาฬิกา จะเป็นทางโกโกโรวาเบเลเดียสปอร์จะไปเจอกับโบโลเบลดินครับ คู่ที่ 2 ก็จะเป็นในวันที่ 19 เหมือนกันนะครับ เวลา 21 นาฬิกา จะเป็นทาง PTT Sport จะไปเจอกับ เอ็กซาซีบาซีดานาวิดของบอส ถือว่ามาโหดมาแรงมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับ เอ็กซาซีบาซีดานาวิดล่าสุดก็ทุบวากิแฟงของอีโกนูกาบี้ไปแล้วนะครับล่าสุด คู่ต่อไปคู่ที่3ครับในวันที่ 20 พฤศจิกายนเวลา 18 นาฬิกา จะเป็นทางวากิแฟงแชมป์เก่าจะไปเจอกับนิโลเฟเบเลเดสปอร์ครับ คู่ที่ 4 เป็นในวันที่ 20 พฤศจิกายนเหมือนกันเวลา 19 นาฬิกานะครับ จะเป็นทางไอดิลเบเลเดสปอร์จะไปเจอกับอิลแบงค์ครับ ก็เป็นทีมน้องใหม่นะอิลแบงค์เนี่ย คู่ต่อไปในเวลา 19 นาฬิกาเหมือนกันนะครับ จะเป็นกาลาตาสลายซิงโกตาจะไปเจอกับเฟเนบาเช่โอเป็ดของเฟโดรอฟเซวานั่นเองเนาะ คงมันแล้วก็ดูเดือดมากอย่างแน่นอนเลยนะครับสำหรับคู่นี้ เพราะว่าอันดับก็ใกล้เคียงกันเนาะ กาลาตาสลายก็มีโปโปวิชนะครับ ก็เป็นบอลเร็วของเซอร์เบียอยู่ในนั้นด้วย ต่อด้วยคู่ต่อไปนะครับ ในวันที่ 20 เหมือนกันเวลา 21 นาฬิกาจะเป็นทางโกเซโบรูจะไปเจอกับซิงโกตาช็อปครับ คู่นี้ก็น่าจะสู้กันได้สูสีเพราะว่าอันดับก็ไม่ค่อยต่างกันนะครับ ใกล้เคียงกันมาก ฝีมือก็น่าจะสู้กันได้สูสีเนาะสองทีมนี้ครับ ทีมนี้ก็เจอกันในเวลา 21 นาฬิกาเนาะ และก็คู่สุดท้ายนะครับในวันที่ 20 เหมือนกันในเวลา 21 นาฬิกาจะเป็นทางซาดิเยเบเลเดซีของเพียวแล้วก็บุ๋มบิ๋มนะครับนักวอลเลย์บอลหญิงสาวไทยเรา จะต้องเจอกับทีมเตอร์คาวายโยลารีของฮันนาออตมันนะครับนักวอลเลย์บอลหญิงเยอรมัน และก็ทีมนี้นะครับถือว่ามีต่างชาติเยอะมาก ทั้งแวนไรนะครับจากแคนาดาถือว่าตบหนักเหมือนกันนะคนนั้น คิงดอมจากสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับ ทีมนี้ก็ถือว่ามีต่างชาติตัวเด็ดๆเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยเนาะเราก็ต้องมารอดูกันนะครับในวันที่ 20 พรุ่งนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วย สวัสดีครับ